สวัสดีครับมื้อนี้มาปลูกยูคาเพิ่มนะครับ ครับ มาสองคนนะครับกับน้องชาย ผู้หนึ่งกระทุ้งหลุม ขุดหลุมใส่ไม้ไผ่ปลายแหลมกระทุ้งเอานะครับ แล้วก็ เอาเอาเบ้าหยอดลงเบ้าเลยหยอดลงหลุม นี่ครับ สิติดอยู่แล้วครับนี่ ปลูกแล้วพอดีอั่น มันดินซุ่มๆ ครับ เป็นต้นพันธุ์ที่ได้มา ยังปลูกบ่ทันได้เบิดนะครับนี่เหลืออีกสองถุง นี่ครับ เบี้ยละสามบาท มันเป็น เป็นแบบนี้มานะครับ เราก็ใส่ไม้ไผ่กระทุ้ง แล้วก็เอาหยอดลงหลุม เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องใช้เสียมยากนะครับ ดิน ดินถูกฝนมันเฮ็ดง่าย และอีกร้อยต้นนะครับนี่ จักหน่อยก็เต็มที่แล้วนะครับ อีกสามปี <laughs> ผู้ใดสนใจ พู้นน่ะ เราก็ปลูกสิสิสิโพสต์ขายแล้ว <laughs> ปลูกบ่ทันได้แล้วสิโพสต์ขายแล้วนะครับ <laughs> อีกสามปีเจอกันนะครับแต่สั่งอยู่ค่ะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ